เรื่องต่อมามาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปเจอมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเรียกจอดให้ตรวจนะคะ ก็ไม่ยอมจอดค่ะ ครั้งนี้ก็เลยต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามไล่ล่า สุดท้ายจับได้สำเร็จไหมดูค่ะ ไม่ต้องคิดจะหนีเลย จับได้สำเร็จค่ะ คุณผู้ชมนี่คือภาพจากกล้องติดหมวกของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะจะเห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตามไล่ล่าคนร้ายมากันสองคัน
อืม
หมายถึงว่าตำรวจมาสองคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาคันเดียวตามวงกลมสีแดง พยายามเรียกให้จอดเขาก็ไม่จอดจนกระทั่งเลี้ยวไปแล้ว แล้วสุดท้ายเป็นยังไงเสียหลักเอง
สไลด์เลยอืม
แล้วจะวิ่งหนีต่ออีกนะ สุดท้ายตำรวจเนี่ยตามจับได้สำเร็จค่ะ จุดนี้คือวงเวียนอู่ทองนะคะ ในเขตบางแคกรุงเทพมหานครคนที่หนีผู้ต้องหาคนนี้ชื่อว่านายธนพลอายุ ยี่สิบเก้า ปี ธนพลทำไมต้องซิ่งหนีด้วยทำไมเรียกให้หยุดแล้วทำไมไม่หยุด ปรากฏว่ารู้คำตอบแล้วล่ะค่ะ จับค้นตัวซะหน่อยสิ ไปเจอถุงพลาสติกทึบ เปิดดูข้างใน นี่นี่ซองสีน้ำเงินนี่นะ ยาบ้า หนึ่งร้อยห้า เม็ดเนี่ยแหละสาเหตุอ่ะเทนับกันตรงนี้ที่โรงพักค่ะธนพลยอมรับว่าเป็นของเขาจริง
อืม
ซื้อมาจากในบาสแถวพุทธมณฑลสายสาม ซื้อมาเม็ดละยี่สิบ จะเอาไปขายต่อเม็ดละสี่สิบอ่ะตำรวจจับตรวจฉี่ด้วยนะคะ ก็ไม่พบว่าฉี่ม่วง เท่ากับว่าเป็นคนค้ายา แจ้งข้อหาค้ายาเสพติด แล้วเดี๋ยวขยายผลต่อ รับมาจากใครแล้วขายให้ใครบ้างนะคะ
อืม ค่ะ